ต่อคลิปแถวที่แปดนะคะ อันนี้เลื่อนห่วงขึ้นมา ขึ้นตัวขั้นลายเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้ สอง สี่ หก เราจะต้องให้ได้เจ็ดหลักค่ะ นะคะ หลักที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ้าว ไม่ถึง ย้อนกลับมาใหม่ค่ะ สอง สี่ หก เจ็ด ค่ะ ต้องตรงนี้ค่ะ เจ็ดหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ โซ่ห้านะคะ X ที่จุดแหลมสุดเลยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็โซ่ห้า ตรงนี้เราถัก สิบสาม หลักค่ะ เท่าเดิม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ค่ะ แล้วลายก็วนซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ มีแค่ตรงมุมแบ่งค่ะ ที่จะต้องได้เจ็ดหลัก ต่อจากตัวขั้นลายเลยนะคะ ค่ะ วนรอบงานได้เลยค่ะ ก็ตรงนี้ก็โซ่ ห้า เอ็กซ์ แล้วก็ สิบสาม หลักค่ะ แต่ว่าตรงที่เป็นมุมแบ่งอะนะคะ เจ็ดหลัก แล้วก็ไปต่อตัวขั้นลายเลย
เดี๋ยวมาต่อ
ค่ะ วนมาจนจบแล้วนะคะ ตรงนี้อันก็ สอง สี่ หก เจ็ด ค่ะ ต่อกับงานค่ะ ที่โซ่ที่สาม ดึงไหมผ่านค่ะ แล้วก็เลื่อนห่วงมาลงตรงกลางค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ตัวขั้นลายนะคะ ขึ้นเหมือนเดิม ขั้นด้วยโซ่สอง เสร็จแล้วตรงนี้เราจะลดไปสองหลักนะคะ ก็จะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ ถูกลดไปตรงนี้ สองนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยโซ่สาม ซีกขวาค่ะ ขึ้นห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ซีกซ้ายตรงนี้ก็ขึ้นห้าหลักนะคะ เนี่ยค่ะ จะเริ่มขึ้นหัวใจลายถัดไปนะคะ <coughs> ค่ะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่สาม หัวใจลายนี้จะถูกลดนะคะ นับข้ามไปสองค่ะ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ แล้วก็วนลายเดิมซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะโซ่สามตรงนี้ก็ขึ้นซีกละห้าหลักค่ะ แล้วก็โซ่สามไปลดหัวใจตรงนี้ค่ะ แต่ว่าตรง มุมแบ่งเนี่ยนะคะ เราก็ข้ามไปสองหลักค่ะ แล้วก็ถักไปเรื่อยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ต่อตัวขั้นลายค่ะ ลายเดิมวนซ้ำเลยนะคะ ค่ะ วนมารอบงานนะคะ เรียบร้อยแล้ว ค่ะ ตรงนี้อันก็ สอง สี่ หก ค่ะ ต่อกับจุดเริ่มงาน เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วก็เลื่อนห่วงมาที่ ตัวขั้นลาย ค่ะ ขึ้นตัวขั้นลายปกติค่ะ
มันนกเหรอ มันนกหาพ่อเหรอ เอ๊ะ หาพ่อหาพ่อ หาพ่อ หาพ่อ หาพ่อหาพ่อหาพ่อ
เสร็จแล้วเราก็ลดลงมาสองช่องเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ เสร็จแล้วก็จะไปที่หัวใจลายนี้นะคะ ตรงนี้
แต่ก็บุญดูลูก รักกันนะคะ
โซ่สามนะคะ
หนูลูก
หลักที่หนึ่งกับสองค่ะ ลงที่จุดเดียวกัน สาม สี่ ห้า หก ค่ะ เจ็ดลงช่องกลางเนี่ยนะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง กับสิบสามค่ะ ขึ้นที่จุดเดียวกัน สิบสอง กับสิบสามค่ะ ขึ้นที่หลักเดียวกันนะคะ ต่อไปก็โซ่สามค่ะ หัวใจลายนี้เราก็ลดลงไปสองหลักนะคะ หนึ่ง สอง มาขึ้นตรงสามเนี่ยค่ะ เริ่มนับหลักแรก สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เสร็จแล้วลายก็จะวนเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นด้วยโซ่สาม พอมา พอมาหัวใจต่อไปก็สิบสามหลัก ก็จะสลับกันระหว่าง สิบสาม หลักกับ ห้า หลักแบบนี้นะคะ แล้วก็พอไปถึงตรงมุมค่ะ ตรงนี้เราก็จะเหลือ ห้า หลักค่ะ ตรงนี้ ห้า หลัก แล้วก็มาที่ตัวขั้นลายเลยนะคะ ค่ะ วนรอบงานได้เลยค่ะ งานก็เริ่มวนซ้ำแล้วค่ะ ตรงนี้เราเริ่มขึ้นหัวใจ Copy ตรงนี้ละค่ะค่ะ วนมารอบงานนะคะ ตรงนี้อันขึ้นมาห้าหลักนะคะ เสร็จแล้วก็ต่อกับจุดเริ่มงาน ดึงไหมผ่าน เลื่อนห่วงค่ะ มาขึ้นที่ตรงกลาง ตัวขั้นลายค่ะ ขึ้นปกติค่ะ หลักที่หนึ่ง ที่สอง โซ่สอง แล้วก็หลักที่สาม หลักที่สี่ เสร็จแล้วโซ่ห้า สาม สี่ ห้า ค่ะ แล้วก็มาขึ้นตรง หนึ่ง สอง สาม อันนี้จะเว้นว่างไว้สองนะคะ อันนับ หนึ่ง สอง สาม นะคะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม ทั้งสามหลักปลดไว้หนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วปลดทีเดียว แล้วก็โซ่ห้า ค่ะ ไปที่หัวใจเลยค่ะ หัวใจเราก็ขึ้น สิบสาม หลักเท่าเดิม สี่ ห้า หก
เนี่ยเฮ็ดแบกอยู่ถังไง
เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะคะ ก็ตอนจบที่มุมแบ่งก็จะอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะเว้นไว้สองหลักแบบนี้ เสร็จแล้วโซ่ห้าค่ะ สาม สี่ ห้า เราก็จะสามหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม ให้เหลือสามหลักค่ะ สามหลักปลดไว้หนึ่งครั้งแล้วก็รวบทีเดียวแบบนี้นะคะ สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปก็ไปที่หัวใจ ตัวต่อไปก็ขึ้นสิบสามหลัก ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นสิบสามหลักตรงไปเรื่อยๆ ลายก็จะวนอยู่แค่นี้ค่ะ ดวงนี้ อ่า ดวงนี้ สิบสามหลัก แล้วก็ดวงนี้เหลือสามหลักแบบนี้ค่ะ สามหลักแล้วก็รวบทีเดียวแบบนี้ค่ะ พอไปถึงมุมแบ่งตรงโน้นนะนะคะ ค่ะ ตรงนี้ เราก็ข้ามไปหนึ่ง สอง แล้วเสร็จแล้วเราก็มาขึ้นตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามหลักแล้วก็รวบเข้าหากัน แล้วก็ต่อด้วยโซ่ห้าขึ้นมุมแบ่งเลยนะคะ ลายวนซ้ำจนรอบงานเลยค่ะ เสร็จแล้วแถวต่อไปเราจะเริ่ม copy เนี่ยค่ะ งานก็จะวนอยู่แบบนี้ค่ะ หัวใจดวงที่หนึ่ง หัวใจดวงที่สอง พอขึ้นหัวใจดวงที่สามปุ๊บ เราก็เริ่ม copy เนี่ยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวอันจะถักตรงนี้ให้ดูนะคะ ค่ะ อันนี้วนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันก็โซ่ห้า แล้วก็มาต่อกับตัวขั้นลาย เสร็จแล้วเลื่อนห่วงค่ะ มาขึ้นขั้นลายปกติ ค่ะ สองหลักนะคะ แล้วก็โซ่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ ค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ อันนี้อันเริ่ม copy แถวนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ขึ้นหัวใจเลย งานจะวนอยู่แค่นี้ค่ะ หัวใจดวงแรก หัวใจดวงที่สองค่ะ ก็วนไปเรื่อยๆจนได้ขนาดอกนะคะ ค่ะ ถักขยายจนได้ขนาดอกค่ะ แล้วก็ถักเท่าอกจริงนะคะ ถ้าอกสามสิบสองก็ชิ้นหน้าสิบหก ชิ้นหลังสิบหก ค่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มใต้วงแขนข้างละหนึ่งลายค่ะ ก็จะแบบพอดีเป็นไซส์ที่พอดีนะคะ ค่ะ อย่างท่านที่อกสี่สิบใช่ไหมคะ ก็อกจริงวัดได้สี่สิบใช่ไหมคะ ชิ้นหน้าก็ยี่สิบ ชิ้นหลังก็ยี่สิบ เดี๋ยวเรามาเพิ่มตรงใต้วงแขนเพื่อที่จะแบบใส่สบายนะคะ ข้างละหนึ่งลายนะคะ ของอันอกสามสิบสองค่ะ อกจริง อันก็จะถักขยายไปจนได้สิบหกค่ะ ชิ้นหน้าสิบหก ชิ้นหลังสิบหก เดี๋ยวมาเพิ่มใต้วงแขนก็จะได้หลวมหน่อยนิดนึงนะคะ ค่ะ เผื่อนิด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 เดียวค่ะ เอาเริ่ม copy แถวนี้เลยค่ะ แถวที่เมื่อกี้เราได้โซ่ห้าไปเรียบร้อยละค่ะ เราก็เริ่ม copy ตั้งแต่แถวที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แบบนี้ค่ะ วนไปเรื่อยๆ จนได้ขนาดอกนะคะ ก็เอาเวลาหยุดนะคะ เราจะหยุดอยู่ที่แถวนี้ค่ะ แถวนี้เพื่อที่จะเพิ่มใต้วงแขนนะนะคะ ค่ะ เนี่ยนะคะ แถวนี้ เริ่ม copy เลยค่ะ ก็ตรงนี้เลย เมื่อกี้โซ่หนึ่งไปแล้ว ขึ้นลายหัวใจ ซีกนี้ห้าหลักค่ะ สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่ง มาอีกซีกหนึ่ง ห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็โซ่สาม แล้วก็ไปลดหัวใจตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนตรงนี้ โซ่สาม แล้วก็มาลดหัวใจตรงนี้ ข้ามไปสองหลักนะคะ หนึ่ง สอง เราก็ขึ้นตรงนี้ค่ะ ตรงสามเนี่ยค่ะ เริ่มนับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ค่ะ แล้วก็โซ่สาม ไปขึ้นหัวใจดวงถัดไปนะคะ อันแนะนำวิธีขึ้นให้ดูเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่างานก็เริ่ม copy เลยค่ะ ก็ห่วงโซ่ตรงนี้ก็เท่ากับห่วงโซ่เนี่ยค่ะ ของแถวที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เราก็เริ่ม copy ตั้งแต่แถวที่สองเนี่ยค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอเจ็ดจบหัวใจดวงแรกใช่ไหมคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ค่ะ จะจบหัวใจดวงที่สองค่ะ ก็แนะนำว่าให้หยุดตรงที่หัวใจดวงที่สองให้เป็นเลขคู่อย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบเนี้ยนะคะ ค่ะ ถักขยายไปจนได้ขนาดอกค่ะ แล้วก็ไปหยุดอยู่ที่แถวเนี้ยนะคะ เดี๋ยวอันจะมาแนะนำวิธีเพิ่มใต้วงแขนในคลิปถัดไปนะคะ ถักให้ได้เท่าอกจริงค่ะ ของอันก็น่าจะหัวใจสี่ดวงค่ะ สี่ดวงก็จะเริ่มได้ ได้ขนาดอกละค่ะ ไซส์ใหญ่กว่าก็อาจจะหกดวงอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ท่านที่ไม่อยากจะถักขยายไปเรื่อยๆก็แนะนำให้เพิ่มลายค่ะ เพิ่มลายตั้งแต่ตอนเริ่มงาน อย่างถ้าของอันขึ้นหัวใจสองดวงอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็ท่านที่ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ใหญ่มากๆค่ะ ก็น่าจะขึ้นตรงนี้สักสามค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้สักสามลายค่ะ แต่ว่าแขนน่าจะเท่าเดิมค่ะ เพราะว่ากว้างอยู่แล้ว ค่ะ สามลายแล้วก็แขนหนึ่งลายแบบนี้นะคะ
ปล่อยนะ
โอเค ถักขยายจนได้ขนาดอกนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันที่วิธีแบ่งแขนเลย งาน Copy ตั้งแต่แถวที่สองเนี่ยนะคะ Copy ไปเรื่อยๆค่ะ